หาส้มหาแซวกินพี่น้อง บ่ทันละกลับเด้อพี่น้อง สิมาหมากขาม เอ้า ก็เอาไม้นี่เด้ ไม้ต่อยนะ อันเด้นะสาวไปจองซะ มีแต่หมากโค้งๆ พี่น้อง มีแต่หมากโค้งๆ หักเอาโลดเฮ้ย งาหนึ่งก็พอ <laughs> กราบสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินพี่น้อง กินส้มแล้วก็จั่งสิคอยอวยกลับพี่น้อง แยกย้ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแดดเหลือเกินพี่น้อง ให้ซุมสาวๆ เพิ่นเอาพี่น้อง <laughs> 3-4 โมงผัดแฮงแดดพี่น้องเอ้ย บัดฝนตกผัดว่าตกอีหลีอีหลอฝนน่ะ อีหยังนะสวรรค์จะเว้าใหม่
ข่อยซนแข้งแล้วข่อยคิดว่าลำไม้เป๊กแล้วบ่แข็งๆ
สวรรค์เพิ่นว่าหน้าแข้งนาง หน้าแข้งนางคมๆ เพิ่นว่า เจ้าคิด เจ้ากะสิเว้าว่าหน้าแข้งคือผู้ชาย ผู้ชายแม่นบ่
ผู้ชายแล้วมาคือ
เอาหมากขามแล้วก็มาเอาหมากเหมาพี่น้อง หมากเหมาที่มาเอาวันก่อนนะพี่น้อง ที่กินกับซุมบ่าวหมีนะพี่น้อง ดกแฮงอีหลีหมากเหมา
ปีนี้ละดกสุดๆ แต่เก่าก็บ่ค่อย บ่ปานใด ตำกินเด้อ
ถ้าสมมุติว่ามาเฮ็ด เอาสาดมาปูแล้วก็มาตำอยู่ใต้ต้น เป็นตาได้ฟีลขนาด ปิดเอา
เคยตำจักเทื่อนะ ฉันเคยแต่แบบว่า แบบกิน
ปีได้ว่าเฮาเคย
ตำหมากเหมานี่แหละสุดแล้ว ตำหมากเหมานี่คือที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง ไผแน่พี่น้องเคยกินหมากเหมา ไผแน่เคยกินตำหมากเหมาพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่เคยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าบ่เคยกินตำหมากเหมาจังซี่นะ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยก็ขายก็แพงอยู่พี่น้อง เพราะว่าปีละเทื่อเนาะ นอกจากว่าปลูกเป็นสวน
อันนี้มันเกิดธรรมชาติแต่ว่า
ธรรมชาติ เพราะแต่ก่อนเป็นดงเป็นป่าเลย
เนาะ
อยู่ได้นี่แต่ก่อนเป็นป่าเบิดแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ป่าผีไปถมคนบ่เที่ยวผู้ก่อน
แม่นติ <laughs> มีแต่แม่
เที่ยวนั่นแหละ คนนั่นแหละบ่เที่ยว
มีแต่แม่เสี่ยวมาล่าเที่ยว
ถอดหัวมานางพ่อ
เออ เจเลได้พ่อ เจเลพ่อเราถอดหัว
ผมหลอกขึ้นหลังนะ พอแล้วอย่าเอาลาย มันสิกินบ่เบิด
แม่น ปี๊ด พี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีนี่ เบิ่งแน่ อยู่เทิงเป็นปุ่มเป็นปุ่มพี่น้อง พุ้น โอ้ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
อ่านเปิดเบิ่งมันอยู่ใต้ใบอัน
เป็นปุ่มเป็นปุ่มนี่พี่น้อง
มีสองต้น ผู้ใดผู้ต้นหนึ่งแคมหัวกระดกดก
แม่นติ
พุ่นย่างไปทางหัวพุ่น
ต้องให้มันเจียมเพิ่มจักหน่อย
ทางพี่
ต้นหมากตุงกากระดกดก บ่ตกบ่กินบ่หมากตุงกา
กินบ่เป็น พี่นะ พี่
นี่ใส่
โอ้ย มันง่ายจับช่วงกัน นี่ต้น
สองต้น ปี๊ด เบิ่งแน่เฮ้ย ต้นนี้แฮงหลาย
ต้นนี้ดกได้ เปิดเบิ่งงามันผูกมันอยู่ทางใน
ไก่บ่มันมานอนในนี่เป็ด
นี่พี่น้อง
น่าจะเป็ด
ดกอีหลี
นอนยามกลางเว็นซื่อๆนะ
อยู่ได้นี่หาบ่ กลางคืนบ่ได้นอนแต่ว่า
บ่ กลางคืนมานอนคอก
แตนบ่จัก
มาหาเล่นกลางเว็นเล่น
ต่อบ่จัก
บ่เห็นโต คันว่าบินก็บ่เห็นแบบ คือว่าตกมาใส่
กะแมงบงบ่จัก
ปะ
ปะ ปี๊ด พี่น้อง
หมากเมานะจ๊ะ
หมากเมา แต่ละภาคก็เอิ้นอันเดียว เอิ้นหมากเมาคือกันแต่ว่าแม่นบ่พี่น้อง
ก็มีแต่ตุ้ยๆแล้วมา
อ๋อ มีแต่ โอ้ มีตั้งแต่ผู้ไทยพี่น้อง มีแต่ผู้ไทย ทางผู้ไทยพี่น้องเพิ่นสิเอิ้นชื่อหมากเมาว่าหมากสมลัก หมากสมลึกลืนพี่น้อง หมากสมลึกลืน
เนาะ ตาตีเลย
หน่วยใหญ่อีหลี ตาตีล่ะ มึงไงพี่น้อง ตาตีล่ะ หั่นแหละ เฮางามโคกเรา
อันนี้บ่โคกนะ โคกทอง
โคกเราน่ะงามงาม โคกงามอีหลีพี่น้อง จะซื้อจักบาทนี่
ของพี่นายซื้อให้
โอ้ ที่ฝากมานะ
ปี๊ด ปี๊ด โคตรงามเลยพี่นาย
สากได้บ่
สากอยู่นำแม่เจี๊ยบ
ยังงามเลย โคกไม้
ฉันอยากได้แต่สาก
เอา
ฉันอยากตำ ฉันอยากได้ไปตำ
เฮาเพิ่นว่าอยากได้โคก
อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เบิ่งสาก
อ๋อ แต่ไม้แต่มือดีเนาะ เป็นอะไร ที่ผ่านมาของผัวแต่ละคนซ้ำอยู่
พอดีกำด้วยอ่ะ
พอดีตำบัก
พอดีตำ
ตำอีนี่มันถึงสี
โอ้ย เห็นสากเลยอยากตำเด้
ตำ
บ่ได้เอาเผ็ดออกมา ตำสั่งเผ็ดผงก็ได้บ่
มันเริ่มบวม
มันหยาบ ลืมเอามาตากแดด เพิ่มเด้อ
หมากพริกแห้ง
ค่อยดึงอันนี้ก่อน
พริกดิบไปเลยเนาะ
บ่คิวบ่
แต่มันบ่มีพริกอันนั้นเลย
พริกหาวเลย
แล้วพริกหาว
ดึง โอ้ย ว่าจะไปตากมันยังเพิ่มเริ่มปิด
โอ้ย ลายมันนี่มันอีหยัง
ใช้บ่แม่นแตนบ่แล้วมัน
ตำหมากเหมาพี่น้อง
โอ้ย เผ็ดเนาะ ยังกระเพาะ
เอาไม่เส้นเลือดเลย
เอาพริกแล้วเผ็ด
เอายาว
เดี๋ยวยาวแล้ว
เอายาวๆ น้าสาวเอายาวๆ ใส่น้อยหนึ่งน้าสาวกระเทียมน่ะมันจะได้หอม ใส่เงี้ยมหนึ่งสองเงี้ยมจังซี่ อีหยังตอด
แบบว่ามันตกป๊อก คือว่ามาใส่เอา
อ่านเป็นนั่นน่ะ
บ่ มันเป็นก้นก็คือไล่แตนไล่ตอ ข่อยว่าตอนะเป็นคุ้มโจโบ
ว่าเขาต่อมันสิบ่เจ็บ
ไม่แต่ว่าใส่หมวกปิดหน้าคันใส่แล้วมันโบท็อกซ์อีกแล้ว
ไม่ได้ตื่น
ค่อย
เอาฝาดจะน้ำบ่เฮ้ย จะตำของฝาดกันยังเอาสุกใส่
เอาอะไรใส่มะกล้วยเหรอ
ตำใส่มะกล้วยนะ
มันก็ต่างกันมะกล้วย
เอาดิฉันไม่ได้กินตำ
น้าสาวตำโคกใหม่พี่นาย <laughs> โคกใหม่พี่นาย เป็นจังไดน้าสาว ตำม่วนบ่
มื้อใดยังมาตำบักหุ่งเด้อมื้อใดวะ
โคตรงามเลยโคกน่ะ
ที่ 11 12 12 ก็ได้วางอยู่
ทำไม
นี่ครับมือ
ตำให้แซ่บจะต้องมีลีลาได้น้าสาว จะต้องมีลีลาในการตำได้
เดี๋ยวเขาก็หามเต่าเอายังไปปิดว่ะ
โอ้ย
มา 9 โมง 10 โมง
มาคักแค่
เจ้านอนอยู่หน้านี้สะวัน แต่ละมื้อ อ๋อ
มีแต่แซงมานอนบ้าน
เอานี่ก่อนนะ
น้ำบ่ได้นอนนี่นู่นเฮือนนะอยู่น้ำ
อ๋อ เฮือนน้ำ ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้สิก้อยปลาแดกพี่น้อง
บ้านสาวโสดจ้า
มีแต่หมากใหญ่ๆ พี่น้อง
เพราะว่ามันพอดีกับอันนี้เองพอนะ อันนี้ลากเลย
ถ้าสิมาเกาะแจวลูกค่ะ
สิมื้อก้อยอยู่พุ่นบ่
จานให้แซ่บๆ เนาะ
เจ้าคือบ่
กินบ่นี่นะ ฮะ ได้กินบ่นี่นะ
เป็นตากินอยู่ว่ะเจ้าว่าสะวัน
จ้ะ ย่านเค็มเด้ มันเป็นน้ำปานนี้ อยากใส่ปลาแดก
บ่ทันเค็มดอก
ชิมมันก่อนนะ
เธอเชื่อ
อันนี้ใส่ปลาแดกแล้วบ่นี่
ใส่แล้ว
แล้วสิเพิ่ม
เจาะมันเป็นได
บ่ฮอดเขาเจาะนะ เธอเชื่อรถ
ชิมก่อน ชิมก่อน
ชิมก่อน
บ่
บ่ บ่ ไอ้
ฉันได้กิน ฉันก็มันบ่
มา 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 สิชิมให้
เอา ชิม เอาไหม ชิมไหม มันจาง ชิมก็จาง พี่อ้าย
เร็วกันแล้วหนึ่ง จางบ่
นะ ของเปรี้ยว
พอบ่
พอ
โอเค
สะวัน
แซ่บบ่ แต่มันส้ม ใส่หวานอีกเยอะ
น้าสาว ขอว่าน้ำตาลลงโลด
มันเบิดเลยเด้น้ำตาล
มันโพด
ยังอยู่ หาว่า ผูน้ำตาลหอยเป็นถุง
มันจี๊ดอีหลี มันจี๊ดโพด นอกจากว่ากินเข้าไปนี่ส่วงวับเลย
เป็นอะไร
พี่น้อง
พอแล้ว
น้ำลายแตก
มันก็ต้องส้มเนื้อตำบักเหมา
แม่นบ่ เพิ่นว่า
ปาด
เอา
ปี๊ด
ก็ย่านเด้ มีแต่ปลาแดก
สวรรค์ เข้ม บ่เข้มดอก น้าสาวข่อยเฮ็ดแซ่บกะดอ
พอดี
นั่นน้าสาว
เอาเบิ่งบัดนี้ ตะกี้มันจาง มันก็คือเผ็ด พอบ่บัดนี้ เชื่อ
บ่เชื่อน้าสาวสิเชื่อไผ เอา
มันจาง มันคือเผ็ด มันคือเค็ม โอ้ย มันคือส้มแฮะ กินบ่ได้ส้มแฮะนะ
ปี๊ด ส้มแขวนำบ่พี่น้อง
อันนี้ยาระบายนะคะ
ใครเลิกงานนี่ไปเลยนะ ไปตลาดเลยนะ
เขาเรียกยาระบายอย่างดีเลยแหละ
แม่นบ่ ไปพี่น้อง
มา ไป เราไปกัน
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว FC บอกว่าเลี้ยงรอพ่อนะ คุณแม่เลี้ยงรอพ่อ
ลูกเหรอ คุณลูกมันถาม กินรถแม่อิ่มแล้ว
เฮ้ย ความย่านลูกบ่ได้อยู่
กินคันขี้คร้านลง
ความย่านลูกบ่ได้อยู่ได้กินน่ะ จนใส่เสื้อกลับด้าน
เอานางตากไง
อ่ะ สิกินอยู่นี่บ่
ไปแย่งมัน
โอ้ย มันมีขี้ไก่ มันมีขี้ไก่อะ
ถุงเงินถุงทอง อร่อยไหม อร่อยไหม ถุงเงินถุงทอง เอ้ย กระสอบเงินกระสอบทอง ลืม กระสอบเงินกระสอบทอง ส่วนอันนี้คือเพชร เจ้าของนี่คือเพชร ปะปะ ลงไปกินอยู่ตูบคือเก่าพี่น้อง ถือดีๆ เด้อ
เทียบเบิ่งดูมันแก่บ่
ให้แม่ซีมก่อนบ่ เออ แซ่บหรือบ่แซ่บก็ต้องแม่ซีมก่อน
มันแก่หรือมันอ่อนก็เทียบเบิ่งก่อน
ถ้ามันแก่ก็ให้แม่กิน ถ้ามันอ่อนก็จั่งให้ลูกกิน วิวยามมื้อแลงพี่น้อง โคตรงามเลย โคตรดี ยามมื้อแลงแฮงพี่น้อง ค่ำกว่านี้นั่นนะ ถ้าค่ำกว่านี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 โมงปลายแล้วเนาะพี่น้อง 3 โมงกว่า
แต่มารวมตัวกันใหม่ๆ ก็จะม่วนม่วน
แม่นบ่ ตอนซุมเจ้าเจอกันน่ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ม่วนม่วนเนาะ
ก็ม่วน
อีหลีใด ข้อยก็ยังติดตามซุมเจ้าแต่ก่อน เฮ็ดหยังก็ม่วนไปเบิดซุมเพิ่นน่ะ แซวแซวยามมื้อแลงกะ คลิปเก่าๆ มันเด้งขึ้นมาอยู่ โอ้ย ฮ้อนเด้
มีแต่คลิปม่วนๆ
แดดแฮงอีหลี กินแซ่บๆ ให้เบิ่งแหน่
มาแต่ไสนั่นน่ะ
กินแซ่บๆ แล้วก็อำลาพาเมือ
ซื้อมาแต่โดนแล้ว ในมันเป็นกะโหลกกะโหลก
ก่อนก็กินให้เบิ่งแล้วมื้อนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ไปเอามาให้เบิ่งซื่อ
ๆ กินมากๆ กินตำมาก
ๆ ชิม
แม่ถุงเงิน เอ้ย แม่กระสอบเงินกระสอบทองคือบ่มา
ๆ มันสิได้กระสอบเงิน กูเฮ็ดแต่กระสอบตะกั่ว
จะอย่าเว้าได้
ตัวนั้นคือเป็นตาแซ่บแท้
แบบนี้มั้ง กินจนหน้าเหี่ยว
ส้มบ่สะวัน ตำนะ
กินแบบหน้าบ่ส้มด้วยอะ
แล้วจะไปเฮ็ดได้เนาะ
<laughs> เอาเบิ่ง
มันส้มจริง
เจ้าเฮ็ดเบิ่ง
แบบบ่คือบ่ส้มอ่ะ
เจ้าเฮ็ดดู
มาเฮ็ดเบิ่ง
น้าสาว
ไปเอาก่อน ไปเอาก่อนอ่ะ
ก็ไม่เปรี้ยวนะ
แซ่บแซ่บ
มันก็บ่ได้ส้มเด้อจ้ะ
เฮ้ย เค็ดแข้วแทนเด้พี่น้อง มื้อนี้ข้อยรู้สึกบ่ค่อยอยากส้มปานใด
บ่ผักกะแยง
เอาบ่ผักกะแยงนะ นี่มีผักกะแยงต้นหนึ่งอยู่
มันคำใหญ่นะมึง
เอาผักกะแยง
เบิ่ง เบิ่งสิเอาผักกะแยงให้ เอาผักกะแยงให้ซุมเพิ่นก่อน
แบบยาวๆ เลยนะ
เอามาข้าม
สิปาดได้บ่
เอาน้าสาว
เอามาเฮ็ดหยัง
เอามาหน่อย
เอากินกับมะขามอันนี้
มันติดตา
มันเผ็ดบ่
เอาไปไว้เป็นตัวประกัน เผื่อผู้ชายลัดกลางทางเด้ เพิ่นย้านเพิ่นว่า
หรือว่าเด้อ คันผู้ชายลัดก็สิย้าน งามปานนี้ ผู้ชายลัดก็สิย้าน
เอาแต่ก่อนเขาหยิกตาใส่เจ้า เจ้าคือบ่ไปซะ
อย่านะ อย่าเข้ามานะ เข้ามามันตายนะ อย่านะพี่อ้าย อย่า
เขาขยิบตาอยู่ซื่อๆ เขาบ่ว่าเชิงนี่เนาะ เนาะ เขาบ่บอก ซั่นๆ ข้อยก็ได้เป็นเมียมันแล้ว
รอก็รอเนาะ
นี่หวานเจี๊ยบ
กูว่าคือสิใหญ่แต่ปกติเบิ่งท่าทาง
เขาบ่มีเงินจ่ายค่าเบียร์บ่จัก
โอ้ย เบียร์มันเต็มโต
อย่าสำคัญตัวเอง เขาบ่มีเงินจ่ายค่าเบียร์ เขาหาสปอนเซอร์ บ่ บ่ บ่
แต่งตัวดีๆ
เออ แต่งตัวดีๆ หั่นแหละแฮงคัก ผู้แต่งตัวดีๆ นั่นแหละ คือแบบว่ามันหาสปอนเซอร์ คนเฮามันก็ต้องแต่งตัวดีไว้ก่อนแหละ
บ่เด้อ เขาอยากข่อย เขาเห็นแนมเห็น รสชาติทำยังไงวัน
เค็ดแข้วดิ
มันต้องกินแบบซ้ำนี่ แต่ว่ากินไปเรื่อยๆ ค่ะ
ข้อยนั่งเบิ่งซื่อๆ ข้อยก็เข็ดแข้วละ กินเข้าไปหลายๆ เนี่ย สาวยาระบายเจ้าว่า
โอ้ย เผ็ดแฮง
โซเดียมมันเยอะเนี่ย
ทำเองเฮ็ดเอง
มา มา แม่กระสอบเงิน แม่กระสอบทอง
นางคือสิบ่ได้ไปไสแล้วเนาะ นางคือเลี้ยงงัวน่ะ
ไปได้อยู่ แต่ก็สิไปแบบ
คันแม่นว่ามาเอิ้นง่ายๆ ก็มา มา แม่ตัวเงินตัวทอง
<laughs> มา แม่กระสอบเงินกระสอบทอง มาไว้แน่ เขากินสิเบิดแล้วนี่นะ
ฮะ ต้องได้เหรอ
บ่ได้
เฮ้ย มาน่ะคือคนมีความคิดนี่ก้มหน้าค่อยย่าง
คือแต่ว่าเลี้ยงลูกผู้เดียวนะสู
น้าสาว มีคนย่างผ่านเอิ้นเอากินส้มแน่
เบิ่งไปได้เด้ มันสิบ่ขาย
ส้มเด้อ
เอิ้นเอาแน่
มันสิได้ลูก เพิ่นเว้านะ มันได้ลูกก็ขายแม่มัน ได้ลูกก็ขายแม่มัน อันนี้ว่าได้ลูกก็ขายลูก ได้ลูกก็ขายแม่ เอา
ไปซีมดู เจ็บๆ เจ็บ
ส้มส้ม
ข้อยเก็บผักขะแยงมาให้อยู่นะ
มันสองหมากอะ
ตำใส่กระปูมันแซ่บ
ฮะ หมากอะโวคาโดมาแต่ไส
ข้อยเหนียวลงมาแต่ตู้เย็น
อ๋อ
มา มาพี่น้องจ๋า
บ่ คิดว่าสิอำลาพาจาก
อำลาพาจาก
เพิ่ง 10 นาที
พอละ
เอา อิ่มแล้ว
ส้มโพด
เอา
กินข้าม
ผุด
บอกแล้วว่าให้ใส่น้ำตาล น้ำตาล ใส่
เฮา ปลาแดก เออ เฮาบอกเพิ่นว่าน้าสาวใส่น้ำตาล เพิ่นก็บ่ยอมใส่น้ำตาล เพิ่นใส่แต่ปลาแดก
ใส่กระเทียมลูก
เดี๋ยวข้อยสิตำให้กินมื้อหน้า จะเบิ่งรสชาติข้อยตำเด้อน้าสาว ตำหมากเหมาน่ะ
ลืมบ่
สรุปไผตำ
ผมบ่อยากกินตำหวานเฮ้ย
เอา
มันสมเห็น
เออ มันก็สมบัดนี้บ่เห็นบ่แหละ
ใส่กะปูนำบ่สมนะ
บ่ บ่เกี่ยว มันบ่ได้เกี่ยว เจ้าคือบ่ถามเอากะปูสวรรค์ซะ
บ่มี ตำกะปูน้อยน้ำแซ่บแซ่บ
แม่นติ
บ่เชื่อแล้ว ขนาดตำมื้อนี้ยังสม
ขนาดตำหมากเหมาบ่ ถ้าตำหมากยุ่มจักสิส่ำใด
แต่ว่ามันก็ตัดกันแล้วเนาะ เวลาอันมะขามกับผักขะแยง
เฮ้ย กินแข่งกันกับแม่เสี่ยวดูแบบไผสิชนะความสมนั่น
มันหยังจั๊วะๆ อยู่
เอา ข้อยให้ 10 บาท ซุมเจ้าสองคนกินแข่งกันนะ ให้ 10 บาท ผู้ใดสิชนะ ผู้ใดแซ่บสุด
นั่น
อ้าปากกว้างๆ
ใช่ล่ะ
เฮ้ย เราบ่ได้สมอีหลีเลย เรากินนะ แม่เสี่ยวนั่น จักเพิ่นหาอีหยัง
ตัวนี้มันนั่นกลัว
คนหนึ่งก็ไปคันรายการ
ตัวนี้มันยันมัน
กำลังเบิ่งเขากินแซ่บ
อ่ะ เอาไหม เอาไหม
เบิ่งทิศทางมันเด้อ
ใส่น้ำก้อนให้หนูนี่
โอ้ย จะแม่นเป็นห่วงลูก กินกับทั้งปากก็กินทั้งตาก็แนมลูกพู้น
แม่ในลูกว่าแม่เมื่อยเด้อ แม่เมื่อยเด้
โอ้ย ไม่ใช่
เราบ่ไปไสดอก เรากินหญ้าอยู่
ไปตัวนึง
ไปบ่
ปล่อยมันเข้าหมู่บ่
ย่างตัวนึง
เจ้า
ปล่อยมันเข้าหมู่
เจ้าคือบ่ไปอยู่นำหมู่มันซะแม่เสี่ยว
บ่
เอาอยู่นำ
อันนี้มันเห็นกันอยู่ อีกอย่างมันก็มีหมู่งัววัยรุ่นเด้ แต่ละมื้อก็ให้มันคุกคีอยู่กับ เฮ้ย วัยรุ่นแบบนี้ เวลาปล่อยบ่เมือ บ่เฮ้ย ข้างในใกล้ๆ นี่เองยังบ่เมือ
น้ำแดงยังคือ
จากเฮือนโยดนั่นมาน่ะ ในใกล้ๆ น่ะ
บ่เมืออะ เอามา
ทำอิฐนะเมือ
ขนาด
แต่ว่าบัดยามปล่อยยามแล้งไปมาเฮาก็เอาขี้หมูมันทาดังมันเด้
มันเคยอยู่แล้วมันก็บ่ไป
เพราะว่าเตียวของแม่ท่า
ของเฮาอะค่ะ
ของแม่ก็ดีแล้วมันจังคือแม่นะ
บัดนี้นี่มันอยู่หน้าเป็น 6 ปีแล้ว มันหาบ่เห็นแม่มาแล่นเขาเมือบ้านกูได้ งัวซุมเฮา
ปียังเมือบ้านเนาะ
มันฮู้จักได มันเมือเองมันโลดเลยตามหนทางนะ
เออ คันมันมีแม่เก่ามันนั่น อันนี้มันเฮาเอาแม่น้อยมา มันบ่นั่นบ่ได้ใด มันพวกแม่เก่ามันน่ะมันจื่อ มันพาไป มันสิมีหัวโปก
แซ่บอยู่ มัน ได้กินกับมัน
แซ่บบ่
อันนี้น้ำแดงค่ะ ใจได้แม่กินให้
กินกินจะจับได้ยาวเลย
มันอยากเลย อยากให้อยากว่าเอาอีก เอาอีก มาได้
บ่ได้
ตอนอยากหันอยากอีหลีอะเหรอ บ่สมอยากเด้ มันอยู่กับคนเฮ็ดใด มื้อนั้นแซ่บอีหลีกินกับซุมบ่าวมีนะ
เจ้านั่งบ่ได้ดีได้นั่นน่ะ
เจ้าสิถีบข่อยบ่
ห่วย ว่ามันเป็นน้ำคนเฮ็ดบ่ได้
เฮ้ย รู้สึกว่าศูนย์อีหลีได้ปุด
อ๋อ ไม่ใช่ เพราะมันหวาน บ่ เพิ่นน่ะใส่แต่ปลาแดกค่ะ สามเทื่อ
น้ำมีสดเต็มบ่วงเต็มบ่วง
สมแขวนำบ่พี่น้อง
ก็กินหมากๆ เข้ากันอยู่
ได้คือกันเป็น
ได้อีกครับ ปลา ปลาหมากเมาผสม ส้มหมากเมานั่น
จนขนสั่น จนหัวสั่น ก็ยังว่าส้มแฮง ก็ข้อยบอกให้น้าสาวว่าน้าสาวเอาน้ำตาลใส่ เออ ถ้าใส่อัน เพราะว่าของส้มมันต้องตัดหวานอยู่แล้ว มันสิแซ่บ
ใส่สองช้อนน้ำตาล
หมากเมามันส้มแฮง มันเปรี้ยวแฮง ถ้าเอาร้อยปลาแดกผัดบ่ปานใดใด หมากเมานะ แซ่บ เฮาหูดร้อยกับปลาแดกนะ โอ้ย คัก
อืดเด้
มาฮอดนี่ก็สิอำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิขอเก็บภาพบรรยากาศกินส้มไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ย มันตากแดดฮ้อนบื้อ
จังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นช่องใหม่ช่องเก่าพี่น้อง แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าคือสิว่า
เอาหลายช่องมาเบิ่งช่อง ช่องเดียว
อื้อหือ ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม
บ่ได้ม่วนเลย
จะว่านะ
ยาวก็ยาว
บ่ โฆษณาช่องข่อยสั้นๆหนึ่งพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณาข่อยเด้อ อย่างน้อยก็ให้ข่อยได้ค่าเน็ตแน่อะ
โอ้ย ปีนี้สิมาหาเกี่ยวข้าวละ